สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนในบทต่อไปนะครับ บทนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบต่างๆนะครับ ใน part แรกของเราเนี่ยจะพูดถึงการเคลื่อนที่อีกแบบหนึ่งนะครับ หลังจากในบทที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ การเคลื่อนที่แนวตรงก็จะประกอบด้วยแกน x ใช่ไหมครับก็คือรถเคลื่อนที่แนวราบธรรมดา กับแนวดิ่งใช่ไหมครับที่แอปเปิลของนิวตันตกจากต้นไม้นะครับตกจากต้นไม้ลงมา วันนี้เนี่ยครูจะให้ดูอีกการเคลื่อนที่หนึ่งนะครับ ก็คือถ้าครูโยนวัตถุ ของครูเนี่ยทรงกลมนะครับครูโยนแต่ไม่อยู่ในแนวแกน y แล้วจะเฉียงขึ้นหรือเอียงนะครับ สังเกตลูกบอลให้ดีนะครับ ว่าจะมีทิศทางการเคลื่อนที่ยังไงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะโค้งลงนะครับ ที่มันโค้งลงอันนี้เขาเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ หรือการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้ง ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ที่วัตถุเนี่ยมันเคลื่อนที่โค้งลงเนี่ยมันเกิดจาก สาเหตุหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่หลักๆแล้วก็คือมันจะเกิดจาก ค่า gravity หรือแรงโน้มถ่วงของโลก ค่า gravity เราเรียนไปแล้วนะครับก็คือ 9.8 เมตร per sec square หรือมันก็คือเป็นความเร่งนะครับ เพราะมันหน่วยเดียวกับความเร่งเลยใช่ไหมเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนทฤษฎีหลักๆนะครับ ที่ทำไมวัตถุของเรามันถึงเคลื่อนที่แบบ วิถีโค้งนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
โอเคครับนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของ ที่มาของการเคลื่อนที่แบบ projectile กันนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัว simulator กันนะครับ การเคลื่อนที่แบบ projectile เนี่ยหรือเราเรียกว่า projectile motion นะครับ เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุแบบอิสระนะครับ โดยที่วัตถุเนี่ย ที่ลอยอยู่กลางอากาศเนี่ยจะมีแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือ gravity นะครับ gravity เนี่ยมีค่า 9.8 เมตร per sec square ก็คือเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง สังเกตว่าจะเป็นหน่วยเดียวกับ ความเร่งนะครับ เป็นหน่วยเดียวกับความเร่ง ฉะนั้นในส่วนของแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยก็จะกระทำกับวัตถุนะครับ ในแนวดิ่งนะครับ ส่วนในแนวราบเนี่ยแรงที่มากระทำจะเป็นศูนย์นะครับ โดยการเคลื่อนที่ทั้งแนวดิ่งและแนวระดับเนี่ยจะเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ก็คือแกน x และแกน y จะเกิดพร้อมๆกัน เราเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบ 2 มิติก็ได้นะครับทำให้แนวการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยจะมีลักษณะเป็นวิถีโค้ง หรือพาราโบลาคว่ำนะครับ พาราโบลาคว่ำเหมือนในรูปเนี่ยเห็นไหมครับ เด็กชูตลูกบาสลูกบาสก็จะเป็นวิถีโค้งเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับ พาราโบลาคว่ำนะครับ โอเค หรือน้ำพุเห็นไหมครับน้ำพุพุ่งขึ้นไปข้างบนแล้วโค้งลงมา อันนี้ก็เป็น projectile เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเวลาเราดูว่าเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่แบบ projectile จริงไหมก็ดูจากว่าวัตถุเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเป็นนักกีฬาปาลูกรักบี้นะครับลูกรักบี้ของเรา ครูจะแบ่งเป็น2โซนเนาะโซนด้านซ้ายจะเป็นสีฟ้าด้านขวาเป็นสีชมพูสีฟ้าเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับสีชมพูเป็นขาลงนะครับ โดยครูจะให้ ลูกศรสีเขียวเป็นความเร็วแนวดิ่งสีฟ้าแนวระดับและสีชมพูเนาะม่วงๆชมพูเนี่ย ชมพูเข้มเนี่ยจะเป็นความเร็วลับของวัตถุนะครับไอความเร็วลับเราเรียนไปแล้วก็เกิดจากแกน x และแกน y ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้อะไรนะ ปีทาโกรัสนะครับออกมาเป็นความเร็วลับ นะครับ ตอนขาขึ้นเนี่ยความเร็วในแนวดิ่งจะมีค่าลดลงเหมือนเราโยนวัตถุขึ้นสู่ที่สูงถ้าครูโยนขึ้นไปปุ๊บความเร็วมันจะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1แล้วก็0นะครับแปลว่าที่จุดสูงสุดของการเคลื่อนที่แบบ projectile เนี่ยความเร็วมันจะเป็น0นะครับความเร็วเป็น0โดยที่ความเร็วมันจะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆหรือลดลงเรื่อยๆนะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0แล้วมันจะค่อยๆตกลงมานะครับ ในเหตุการณ์นี้มันจะเป็นแบบ2มิติที่ครูบอกครับเป็นแกน x กับแกน y ก็คือเป็นลูกศรสีเขียวนะครับสีเขียวคือแนวดิ่ง สีฟ้านี่คือแนวระดับนะครับแล้วได้ออกมาเป็นความเร็วลับก็คือแนวทะแยงเนี่ยนะครับแนวทะแยง วัตถุจะเคลื่อนที่ไปอย่างเงี้ยครับเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆพอถึงจุดสูงสุด พอถึงจุดสูงสุด นะครับจุดสูงสุด ความเร็วแนวดิ่งมันจะกลายเป็นศูนย์ครับถ้าหนูสังเกตดีๆว่าเส้นสีเขียวเวกเตอร์สีเขียวเนี่ยมันจะยาวแล้วสั้นลงเรื่อยๆนะครับสั้นลงเรื่อยๆจนมันหายไป นะครับจนมันหายไป หลังจากนั้นปุ๊บวัตถุก็จะเคลื่อนที่ลงนะครับยังเป็นเส้นสีเขียวอยู่แต่ความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นแปลว่าวัตถุเวลาตกลงมาเนี่ยความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นถามว่าทำไมมันเพิ่มขึ้นครับเพราะมันมีความเร่งความเร่งจากไหน ความเร่งจากค่า gravity ไงครับ 9.8 เมตร per sec square นะครับมันจะทำให้วัตถุเนี่ยค่อยๆเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วกระแทกพื้นใช่ไหมครับ สังเกตเห็นไหมครับ เส้นสีเขียวฝั่งขาลงมันจะจากสั้นแล้วค่อยๆยาวขึ้นเห็นไหมครับมันจะยาวขึ้นเรื่อยๆเพราะความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามจะมีทั้งแกน x และแกน y นะครับแกน x และแกน y ก็ทำให้วัตถุเป็นยังไงครับ เคลื่อนที่แบบโค้งพาราโบลาคว่ำนะครับอันนี้คือตัวอย่างของการเคลื่อนที่แบบ projectile ครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อใน simulator นะครับ ครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ simulator นะครับ ตัว simulator ของครูนี่ครูจะสาธิตวิธีการ เคลื่อนที่แบบ projectile นะครับเดี๋ยวมาดูส่วนต่างๆก่อนว่ามันคืออะไรนะครับไอ้ส่วนที่เป็นสีส้มไอ้โทษทีครับสีแดงเนาะสีแดงของครูมันจะออกส้มๆหน่อย สีแดงเนี่ยครับอันนี้ก็คือ projectile speed นะครับก็คือ ความเร็วนะครับ มีตั้งแต่ 0 10 20 30 40ครูตั้งไว้ที่ 40 นะครับ ตั้งไว้ที่ 40 อันนี้ก็จะเป็น launch angle นะครับ ก็คือเป็นมุมนะครับ ก็มีมุมตั้งแต่ 0 องศา 15 30 องศา 45 องศา 75 90เมื่อกี้ครูข้าม 60 มา ก็จะไล่ไปอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นมุมนะครับ คราวนี้ด้านขวานะครับ position of projectile x y หน่วยเป็นเมตร หน่วยเป็นเมตรนี่คืออะไรครับ position ก็คือตำแหน่งระยะทางการขจัดอย่างเงี้ยครับนะครับ ส่วนอันล่างก็เป็น velocity velocity ย่อมาจากคำว่าความเร็ว หรือหนูจะเดาจากหน่วยก็ได้เห็นไหมเมตรต่อวินาทีนะครับ เป็นความเร็ว vx ก็คือความเร็วแนวราบนะครับ vy ความเร็วแนวดิ่งนะครับ อันถัดมาเป็น gravity นะครับ gravity ตัวนี้ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลก 9.81 เมตร per sec square นะครับ ก็คือเป็นความเร่งในแนวดิ่ง อ่ะ มาดูเหตุการณ์แรกก่อน เดี๋ยวครูจะลองยิงที่มุมเท่าไหร่ดี 30 ก่อนก็ได้ครับ อันนี้ครูยิงที่มุม 30 องศาครับ ที่มุม 30 องศานักเรียนจะเห็นว่า เห็นไหมครับ มันจะเป็นการเคลื่อนที่แบบพาราโบลาคว่ำนะครับ เป็นแบบพาราโบลาคว่ำนะ พาราโบลาคว่ำแล้วยังไงต่อครับ นักเรียนจะสังเกตว่ามันจะมีเส้นสีแดง เห็นไหมครับ เส้นสีแดงแนวดิ่งกับเส้นสีแดงแนวราบ อันนี้เป็นตัวที่ทำให้รู้ว่าการเคลื่อนที่แบบ projectile เนี่ย ความเร็วแนวราบและแนวดิ่งเนี่ย มันจะไปพร้อมๆกัน หรือเราเรียกว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบ 2 มิตินะครับ 2 มิติ มันเป็นการเคลื่อนที่แบบ 2 มิติครับ เป็นการเคลื่อนที่แบบ 2 มิตินะครับ การเคลื่อนที่แบบ 2 มิติ คราวนี้หนูจะเห็นว่ามีเส้นสีเขียวห้อยลงมาตลอดเลย เส้นสีเขียวห้อยลงมาตลอดเลย เส้นสีเขียวตัวนี้คืออะไรครับ เส้นสีเขียวที่มันพุ่งลงมา ก็คือตัวนี้ครับ คือ gravity ฉะนั้นทุกตำแหน่งก็จะมีความเร็วทั้งแกน x และแกน y อีกทั้งยังมีความเร่งแนวดิ่งก็คือ gravity พุ่งลงทุกตำแหน่ง มันเลยทำให้เป็นพาราโบลาคว่ำนะครับ ฉะนั้นสรุปอีกรอบนะครับ การเคลื่อนที่แบบ projectile เป็นการเคลื่อนที่แบบ 2 มิติ มีแรงโน้มถ่วงกระทำทุกตำแหน่งนะครับ โอเคครับ ถัดมา คราวนี้เราจะมาดูในส่วนของแนวตั้ง เห็นไหมครับ แนวตั้ง แนวตั้งเส้นสีแดงมันจะทำไมครับ เส้นสีแดงตอนแรกขาขึ้นเดี๋ยวครูเป็นขาขึ้น นักเรียนจะเห็นว่าขาขึ้น ตอนแรกมันจะยาวแล้วมันจะสั้นลงเรื่อยๆนะครับ สั้นลงเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ตรงนี้บอกอะไรครับ เดี๋ยวครูจะจรวดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วนักเรียนดูที่ vy นะ vy นะครับ ดูที่ vy นะครับ vy คืออะไรเอ่ย vy ก็คือความเร็วแนวดิ่ง สังเกต พอยิ่งขึ้นไปจาก 17 ทำไมครับ ดูตรงนี้นะ กล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ Vy นะ สังเกตพอจรวดเคลื่อนที่ไป จาก 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 แล้วมันจะมาลงที่ประมาณ 0 ครับ มันจะลงที่ 0นี่แหละนะครับ จุดสูงสุดจะเป็น 0 ครับ พอเป็น 0 เสร็จปุ๊บ ขาลงเห็นไหมครับ มันจะเป็น 4 5 6 7 8 9 10 มันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ที่มีเครื่องหมายลบเพราะมันเป็นทิศทางตรงกันข้ามกับตอนแรกครับ เครื่องหมายลบไม่ใช่แปลว่าน้อย แต่ทำให้รู้ว่าเป็นขาลงนะครับ ทิศทางมันพุ่งลง เห็นไหมครับ มันจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แปลว่าความเร็วแนวดิ่งเนี่ย มันจะค่อยๆ ลดลงลดลงจนถึงตำแหน่งสูงสุดนะครับ ตำแหน่งสูงสุด 13 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 นะครับ แล้วก็จะเพิ่มค่อยๆเร็วขึ้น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  เห็นไหมครับ อันนี้คือแนวดิ่งนะครับ ส่วนแนวราบเห็นไหมจรวดไม่ว่าจะเคลื่อนที่ยังไงก็แล้วแต่ Vx เป็นยังไงครับ Vx เป็นยังไงเอ่ย Vx ยังค้างอยู่ที่ 34.64 หมายความว่าความเร็วแนวราบใช่ไหมครับ Vx จะคงที่นะครับ ความเร็วแนวราบจะคงที่ เห็นไหมครับ ความเร็วแนวราบจะคงที่ โอเคนะครับ แนวดิ่งไม่คงที่นะครับ ขาขึ้นมันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ ขาลงมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่แนวราบมันจะคงที่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวครูขอลบ ปึ๊บ คราวนี้มาดูกันต่อครับ ในส่วนของ การเคลื่อนที่เขาจะบอกว่า เอ๊ะทำยังไงมันจะไกลที่สุด เหมือนเราตีลูก เบสบอลนะครับ คราวนี้ครูลองยิงที่มุม 15 องศา 15 องศาตกที่ตำแหน่งนี้ เห็นไหมครับ ตกที่ตำแหน่งนี้ 15 องศา ย้อนนะครับ ปึ๊บ คราวนี้ครูเพิ่มเป็น 30 องศา 30 องศามาลงที่ตำแหน่งนี้ครับ เห็นไหมไกลขึ้นไกลขึ้น ยิ่งมุมมากขึ้นยิ่งไกลขึ้นนะครับ มุมมากขึ้นไกลขึ้น ครูเป็น 45 ครับ 45 องศาเป็นไง ก็ยิ่งไกลขึ้นเข้าไปใหญ่อีก 45 องศาไกลขึ้นนะครับ ยิ่งไกลขึ้น คราวนี้ ครูก็เพิ่มอีกครับ เป็น 60 60 เอ๊ะ ทำไม 60 มันถึงใกล้กว่า 45 ล่ะ เอ๊ะ ไหนบอกว่ามุมมากขึ้นมันต้องยิงได้ไกล อ่ะ งั้นลองไปดูที่ 75 อ้าว 75 ยิ่งเป็นไงครับ ยิ่งใกล้เลย ยิ่งใกล้เลย เห็นไหมครับ เพื่อความชัวร์มาดูที่มุม 45 ใหม่ เป็นไงครับ 45 45 องศา เห็นไหมครับ มันได้ไกลที่สุดครับ มันได้ไกลที่สุด ฉะนั้นระยะไกลสุด ระยะเราใช้ตัว S ถูกไหม S บางทีเขาใช้คำว่า SX ครับ x ก็คือแนวราบ นะครับ ระยะโทษทีครับ มุมที่ยิงได้ระยะไกลสุดในแนวราบ นะครับ ในที่นี้คือ 45 องศาจำเอาไว้นะครับ มุม 45 องศาจะทำให้วัตถุยิงออกไปได้ไกลที่สุดนะครับ ไกลที่สุดคือ 45 องศา เห็นไหมครับ แล้วทุกการยิงจะเป็นพาราโบลาคว่ำหมดเลย เห็นไหมครับ เป็นพาราโบลาคว่ำ เห็นไหมโอเคนะครับ ฉะนั้นได้อีกสูตรหนึ่งนะ ก็คือมุมที่ยิงได้ไกลที่สุดคือ 45 องศา โอเคนะครับ อ่ะ ต่อมา คราวนี้เรามาดูมุม สมมุติว่าครูยิงอยู่ที่30 องศา 30 องศาตกที่ SX แนวราบได้ตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งนี้นะที่เมาส์ครูอยู่นี่นะ ตำแหน่งนี้เผอิญว่าตรงนี้มีต้นไม้มาขวาง สมมุติตรงกลางเนี่ยมีต้นไม้มาขวาง ยิงเข้าไปติดต้นไม้แน่นะครับ ติดต้นไม้แน่ๆตรงนี้ติดต้นไม้แน่ๆทำยังไงดีครับ ให้นักเรียนครับ บวกให้ได้ 90 องศา 30 บวกอะไรได้ 90 30 40 50 60 70 80 90 ต้องบวกอีก 60 องศาใช่ไหมครับ ครูก็ย้อนไปที่ 60 องศาครับ หนูดูให้ดีนะครูยิงที่ 60 องศานะ มันสูงขึ้นครับ มันหลบต้นไม้ได้แล้ว แล้วทำไมด้วยครับ เห็นไหมมันมาลงที่ตำแหน่งเดียวกัน นะครับ แปลว่ามุมที่มันรวมกันได้ 90 องศาเนี่ย มันจะทำให้วัตถุมาตกที่ตำแหน่งเดียวกัน อันนี้เป็นสูตรของทหารเขานะครับ สมมุติยิงที่มุมต่ำๆแล้วมันทำไมเนี่ย มันชนต้นไม้เขาก็ยิงที่มุมที่มันบวกกันได้ 90 องศา เช่น มุม 30 อยากให้ตกตำแหน่งเดียวกันก็บวกไปอีก 60 นะครับ ก็โทษทีครับไม่ใช่บวก 60 ก็คือยิง 30 มันจะตกตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งที่เมาส์กูอยู่ ถ้าหนูอยากให้ตกตำแหน่งเดียวกัน หนูต้องดูว่ามุมอะไรที่บวก 30 ได้ 90 ก็คือมุม 60 หนูก็ยิงที่มุม 60 อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วมันจะไปตกตำแหน่งเดียวกัน เห็นไหมเดี๋ยวลองตัวอื่นดู สมมุติ 15 องศาครูยิง 15 องศา อันนี้คือ 15 องศานะครับ 15 องศา ครูต้องการจะให้ได้โทษทีครับ ต้องการจะให้ตกที่ตำแหน่งเดียวกัน ครูต้องบวกยังไงครับ ให้ได้ 90 องศา ครูบวก 75 ครับ ครูบวก 75 ไปไหมแป๊บหนึ่งนะ75 ครับ เป็นไงครับ 75 องศา เห็นไหม มันตกที่ตำแหน่งเดียวกันครับ แปลว่ามุมอะไรก็แล้วแต่ครับที่สามารถบวกกันแล้วได้ 90 องศา เวลายิงด้วยความเร็วเท่าๆกัน ยิงด้วยความเร็วเท่าๆกัน มันจะตกในตำแหน่งเดียวกัน แค่นี้ครับ นี่อีกสูตรหนึ่ง สูตรเมื่อกี้คืออะไรนะ ระยะทางที่ไกลที่สุดหนูต้องยิงด้วยมุมเท่าไหร่ 45 องศา อันที่ 2 อยากให้ได้ระยะเท่าๆกัน ในแนวราบ หนูต้องยิงด้วยมุมที่บวกกันได้ 90 องศา มันจะตกที่ตำแหน่งเดียวกัน โอเคนะครับครูก็ฝากเอาไว้นะครับ ฝากเอาไว้ อีกอันนึง เป็น trick นะครับ เป็น trick เดี๋ยวแถมให้ ถ้าสมมุติครูยิงที่มุม 60 สังเกตนะครับ มุม 60 มุม 60 สังเกตนะครับ เรารู้แล้วว่าในแนวราบเนี่ยเป็นไงครับ ความเร็วมันคงที่เห็นไหมอันนี้อยู่ที่ 20 เมตร per sec ความเร็วมันคงที่ 20 เมตร per sec เห็นไหมครับ แต่หนูดูแนวดิ่งครับ แนวดิ่งขาขึ้นตรงนี้อยู่เท่าไหร่ครับ 26 พอดูขาลงในตำแหน่งใกล้ๆกันครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ ใกล้ๆกัน 26 เหมือนกันครับ เห็นไหม 26 เหมือนกันครับ ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะมันเป็นพาราโบลาคว่ำครับ มันจะสมมาตรกัน ถ้าตำแหน่งนี้ขาขึ้นเป็น 18 เห็นไหมครับ Vy เป็น 18 ขาลงตำแหน่งใกล้ๆกันก็เป็น เท่าไหร่ครับ 18 เหมือนกัน เป็น 18 เหมือนกัน ฉะนั้นมันเป็นพาราโบลาคว่ำครับ ความเร็วในแนวดิ่ง ที่อยู่ในแนวระดับเดียวกันก็คือในระดับความสูงเดียวกันเนี่ยความเร็วเท่ากัน แต่ทิศทางมันตรงกันข้าม ทำไมถึงรู้ว่าตรงกันข้าม เพราะมันมีเครื่องหมายลบครับ เพราะมันมีเครื่องหมายลบ ตรงนี้แหละครับ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นของ projectile ครับ มันเป็นสิ่งที่อ๋อเราแยกได้ออกว่า อ๋อ มันคือการเคลื่อนที่แบบ projectile นะ ในแนวระดับเดียวกันเนี่ยที่ความสูงเท่ากันเนี่ย ความเร็วแนวดิ่งมันเท่ากันครับ แต่ทิศทางตรงกันข้าม อ่ะ สรุปอีกรอบครับ การเคลื่อนที่แบบ projectile เป็นการเคลื่อนที่ 2 มิติ ความเร็วแนวดิ่งเนี่ยมันจะค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆนะครับ จนที่จุดสูงสุดมีความเร็วเป็นศูนย์ แล้วตอนมันตกลงมามันจะค่อยๆเร็วขึ้นนะครับ อีกอันนึงมีแรงโน้มถ่วงกระทำทุกตำแหน่งนะครับ มีทั้งความเร็วแนวราบแนวดิ่งเป็นแบบ 2 มิตินะครับ แล้วก็มุมที่ยิงได้ไกลที่สุดคือ 45 องศา และถ้าต้องการให้ตกตำแหน่งเดียวกัน หนูต้องยิงด้วยมุมที่มันสามารถบวกกันแล้วได้ 90 องศา มันจะตกในตำแหน่งเดียวกัน ก็คือในแนวระดับเดียวกัน โอเคครับ ครูจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ นิยามหลักๆของการเคลื่อนที่แบบ projectile ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยวมาดูในส่วนของ การบ้านนะครับ การบ้านในส่วนนี้ก็คือจะมีทั้งหมด 5 ข้อนะครับ เป็นตัวอย่างเพื่อทบทวนเนาะว่าเราเข้าใจเรื่อง projectile หรือเปล่านะครับมาดูกันครับ ข้อนี้เขาบอกว่านักฟุตบอลเตะลูกบอลนะครับ มีตำแหน่งลูกบอลเป็นดังภาพก็คือ A B C D และ E นะครับ ไม่คิดแรงต้านอากาศด้วย ดูนะครับ ไม่คิดแรงต้านอากาศนะ แปลว่าไม่มีแรงต้านมาเกี่ยวข้องนะครับ วัตถุจะขึ้นไปและตกอย่างอิสระนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะตอบคำถามเรามาดูทิศทางการเคลื่อนที่ก่อนนะครับ แล้วก็มาดูถึงความเร็วที่มันเกิดขึ้นกับตัวลูกบอลนะครับ ทิศทางเนี่ยจะเป็นแบบพาราโบลาคว่ำนะครับ จะเป็นแบบพาราโบลาคว่ำพาราโบลาคว่ำ ประมาณอย่างนี้นะครับพาราโบลาคว่ำ โอเค ส่วนความเร็วก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวครูวาดความเร็วแนวดิ่งก่อนครูให้เป็นเส้นสีแดงแล้วกัน นะครับ ก็คือ Vy นะครับ ก็คือความเร็ว แนวดิ่ง นะครับ ความเร็วแนวดิ่ง Vy นะครับ ก็ลักษณะจะเป็นเวกเตอร์อย่างนี้ครับ นี่ขาขึ้น นะครับ นี่ขาลง ที่จริงเนี่ยความยาวของเวกเตอร์เนี่ยมันจะเป็นประมาณอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะยาวแล้วมันจะค่อยๆสั้นลงสั้นลง แล้วมันก็ค่อยๆยาวขึ้น เห็นไหมครับ มันจะมาประมาณอย่างนี้ อันนี้คือความเร็วแนวดิ่งที่เราคุยกันก็คือยิ่งเพิ่ม ยิ่งขึ้นไปที่สูงเนี่ยความเร็วแนวดิ่งมันจะยิ่งลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ Vy Vy โอเคนะครับ ส่วนแนวราบครูขอเป็นสีเขียวแล้วกัน แนวราบเป็นไงครับนิยามจำได้ไหมเอ่ย แนวราบ นี่โค้งแป๊บนึง แนวราบ เวกเตอร์ของเรามันจะยาวใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ แนวราบนะ ครูให้เป็น Vx เป็นความเร็ว แนวราบหรือ แนวแกน x นั่นแหละนะครับ แนวราบเป็น vx นะครับ อันนี้เป็น vy อันนี้เป็น vx นะครับ vx แนวราบ ความเร็วมันจะคงที่นะครับ vx จะ คงที่ เสมอด้วย เสมอนะครับ คงที่เสมอ ฉะนั้นทุกตำแหน่งเดี๋ยวจะเห็นแล้วว่ามันมีความเร็วทุกตำแหน่งเลย ฉะนั้นข้อ1ที่โจทย์ถามมานะครับ ข้อ1ที่โจทย์ถามมาว่าตำแหน่งที่มีความเร็ว โทษทีครับ ตำแหน่งที่มีขนาดของความเร็วมีค่าเป็น0คือ ตำแหน่งไหนครับในรูป มีไหมเอ่ย ไม่มีนะ ไม่มีนะครับ เพราะทุกตำแหน่งมีความเร็วหมดเลย ก็คือความเร็วทั้ง2แกน ทั้งแกน x และแกน y มีแค่ตำแหน่ง c เนี่ยแหละที่ว่า ตำแหน่ง c เนี่ยแหละที่ว่า vy เนี่ยมันจะมีค่าเป็น0เมตร per sec ก็คือมันจะเหลือแค่ความเร็วแค่แนวราบอย่างเดียว นะครับ มันจะเหลือความเร็วแค่ vx อย่างเดียว vx อย่างเดียวนะครับ ส่วน vy เป็น0ฉะนั้นทุกตำแหน่งสรุปได้ว่าไม่มีตำแหน่งไหนเลยที่ไม่มี ความเร็วนะครับ ต้องมีความเร็วทุกตำแหน่งนะครับ ข้อ2 ตำแหน่งที่มีขนาดของความเร็วในแนวดิ่งมีค่ามากที่สุด ความเร็วแนวดิ่งก็คือ vy นะครับ vy หนูก็ดูในรูปครับ ตำแหน่งไหนที่มีความยาวของ vy มากที่สุด ก็คือตำแหน่ง A และ E ครับ ก็คือ vy ยาวที่สุด Vy ยาวที่สุดนะครับ ก็คือมันมีความเร็วมากที่สุด ข้อ3 ตำแหน่งของความเร็ว ตำแหน่งของ ความเร็วแนวดิ่งที่มีอะไรครับ ที่มีขนาดของความเร็วน้อยที่สุด เมื่อกี้มาก คราวนี้น้อยที่สุด ตรงไหนน้อยที่สุดครับ ก็คือจุด C ครับ จุด C Vy เท่ากับ0 Vy เท่ากับ0นะครับ ข้อ4 ตำแหน่งที่มีขนาดของความเร็วเท่ากัน ขนาดความเร็วเท่ากันเราดูเป็นพาราโบลาคว่ำครับ ในแนวระดับเนี่ย มันจะมีความเร็วเท่ากันนะครับ แต่แค่ทิศทางมันตรงกันข้าม นะครับ ตำแหน่งความเร็วมันจะเท่ากัน ฉะนั้น VA กับ VE ใช่ไหม VA กับ VE เท่ากัน เห็นไหมครับ เพราะอยู่ในแนวระดับเดียวกัน นะครับ แล้วก็ VB จะเท่ากับ V อะไร VD นะครับ ฉะนั้นข้อนี้เวลาตอบตำแหน่งที่มีขนาดความเร็วเท่ากันก็คือ A เท่ากับ E และ B เท่ากับ D นะครับ ซึ่งมันก็จะตรงตาม อันนี้นะครับ ในแนวระดับเดียวกันความเร็วจะเท่ากันนะครับ เพียงแค่ทิศทางมันตรงกันข้ามนะ เพียงแค่ทิศทางตรงกันข้าม ตำแหน่งนี้พุ่งขึ้น ตำแหน่งนี้พุ่งลง เห็นไหมครับ ทิศทางตรงกันข้ามเฉยๆ ตำแหน่งที่มีความเร่งคงตัวคือ อันนี้ตอบง่ายมากเลยครับ ก็คือทุกตำแหน่ง เพราะทุกตำแหน่งเป็นไงครับ เพราะทุกตำแหน่ง มี กราวิตี้กระทำ ทุกตำแหน่งมีกราวิตี้กระทำครับ แปลว่าทุกตำแหน่งมีความเร่งคงตัว เท่ากันหมดก็คือ 9.8 เมตร per sec square โอเคครับ การบ้านก็มีทั้งหมด 5 ข้อนะครับ ก็ลอกโจทย์ทำลงสมุดนะครับ สงสัยตรงไหนก็ถามในไลน์ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ